เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
เช็ดรถไงทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เลยพี่ใช้ผ้าแห้งๆแบบนี้เช็ดรถแห้งๆแบบนี้เกิดรอยขนแมวได้ง่ายเลยนะนี่ใช้ตัวนี้ดีกว่ามาพี่แจ็คมาดูมาทดสอบกันว่าไอ้ตัวนี้สามารถกำจัดฝุ่นได้ดีไหมนี่ให้ดูนะนี่เลอะนี่พี่ถ่ายใกล้ๆเลยถ่ายใกล้ๆ
โอ้โห
โอ้โหเลอะมากเลยห้ามใช้ผ้าแห้งเช็ดเลยนะนี่ให้ใช้ไม้ตัวนี้เลยเป็นไม้จะเรียกว่าไม้วิเศษเฮ้ยก็ไม่เกินจริง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่า
เดี๋ยวเราเช็ดให้ดูนะครับนี่
เฮ้ย
ดูกวาดนี่กวาดเลยเห็นเลยนี่ฝุ่นจริงๆนะไม่ใช่เอาทรายมาโรยอะไรไม่ใช่นะ
หืม
ฝุ่นของแท้นี่ครับนี่ฮะ เก็บฝุ่นโคตรดีดูดิเห็นปะดูดวิธีการก็นี่เอาออกมาข้างนี่
อืม ยังไง
สลัดออกหน่อยนะครับมันเก็บฝุ่นนะ
อ๋อ
นี่ปาดเลย ปึ๊บนี่การทำแบบนี้นะ ก็จะช่วยให้รถเนี่ย ไม่มีรอยขนแมวนะพี่ๆนะ
แค่ปาดไม่ต้องปัดใช่ไหม
ใช่
อ่าเหมือนกวาดเลยนะ
นี่ นะครับช่วงนี้เนี่ยฝุ่นเยอะนะ PM 2.5 อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยจอดรถแป๊บเดียวบ้านใครที่อยู่ริมทางหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งรถที่เป็นสีแบบว่าเข้มๆอ่ะเห็นรอยขนแมวโคตรชัดเลยนี่ตัวนี้จบๆไปลุยเลยในตะกร้านะครับผมบอกเลยนะลงทุนหน่อยไม่แพงเลยนะครับ